Lenovo ปล่อยของ Yoga Pad Pro หน้าจอ 13 นิ้ว ตัว Yoga Pad Pro นั้นมีหน้าจอละเอียดมากถึง 2K รับรอง HDR10 และด้วยสี sRGB 100% อัตราส่วน 16:10 ตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียม และก็มีขอบของตัวเครื่องทำจากผ้าอัลคันทราเหมือน Surface ขับเคลื่อนด้วยชิป Snapdragon 870 ให้แรมมามากถึง8 จิก พร้อมด้วย UFS 3.0 ความจุ 256 จิก รุ่นนี้จะไม่มีช่องเสียบ Micro SD แบตให้ความจุถึง 12,000 เล่นวิดีโอได้นานถึง 12.7 ชั่วโมง มีกล้องหน้าที่ละเอียดถึง 8 ล้านพิกเซล พร้อมเซ็นเซอร์ Time of Flight ปลดล็อกด้วย Face Scan ได้ ไม่มีกล้องหลังนะครับ แต่ว่ารองรับ Bluetooth 5.2 Wi-Fi 6 Run Android 11 ครอบด้วย CUI 12.5 อีกทีหนึ่ง รุ่นนี้มีความโดดเด่นของ Micro HDMI พกพาง่ายเล่นเกมก็ไหว แถมเสียงดีอีกด้วยด้วยลำโพง JBL รองรับ Dolby Atmos วางจำหน่ายที่ในประเทศจีนวันที่ 31 พฤษภาคมศกนี้ และที่สำคัญยังไม่มีข้อมูลเข้าไทยนะครับ ฝากติดตามครับผม